สวัสดีจ้า อุ้มจากสยามนิสสันกรุงไทยค่ะมื้อนี้ค่ะ อุ้มกะอยู่กับสยามนิสสันกรุงไทยสาขารามอินทรากม.4ของเฮานั่นเองนะคะมื้อนี้อุ้มจะพาลูกค้าทุกๆคนมาเยี่ยมชม Nissan Almera ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ Almera เป็นรุ่น Sportech นะคะ มี 2 รุ่นย่อยให้เลือกกันเลยทีเดียว เริ่มต้นที่รุ่น V ค่ะ ราคาจะอยู่ 629,000 บาท และรุ่น VL เป็นรุ่นท็อปของเฮานั่นเองค่ะ ราคาเพียงแค่ 659,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ และมื้อนี้ค่ะ อุ้มกะอยู่กับรุ่น VL นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นท็อปของเฮาค่ะ เข้ามาเบิ่งกันค่ะว่าที่เขาเพิ่มเข้ามาใน 2 รุ่นนี้รุ่น Sportech ของเฮานี่ค่ะ เป็นตัวใดแน่ที่เพิ่มเข้ามานะคะ เริ่มต้นเลยค่ะเฮาสิเห็นเลยค่ะว่ากระจังหน้านะคะ จะเป็นแบบไม้เนาะกระจังหน้าจะเป็นสีเทาสีดำเงานะคะ แล้วก็ตัวกันชนหน้าค่ะกันชนหน้าที่เพิ่มเข้ามา จะเป็นกันชนหน้ากับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเช่นเคยนะคะ แต่ว่าที่เพิ่มเข้ามาจะเป็นตกแต่งโดยสีเงิน เป็นลิ้นด้านหน้านะคะ อันนี้บ่แม่นสเกิร์ตนะคะ เป็นตัวแบบที่เขาแต่งเพิ่มเนาะ แล้วก็เป็นไฟตัดหมอกค่ะ อันนี้ก็เป็นไฟตัดหมอกที่มีการครอบไฟขึ้นมาเนาะค่ะก็จะเป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันค่ะ แล้วต่อมาค่ะเข้ามาเบิ่งเลยค่ะ เป็นล้ออัลลอยขอบ15เช่นเดิมค่ะ แต่ว่าเพิ่มความสปอร์ตความหรูหรามากยิ่งขึ้นคือ เป็นสีดำปัดเงาแบบ two-tone ค่ะ ต่อมาค่ะเข้ามาเบิงตรงที่เป็นกระจกมองข้างค่ะ อันนี้ก็ตกแต่งด้วยความสวยงาม ตกแต่งสีเงินเพิ่มเข้ามา มาพร้อมกับไฟเลี้ยวเช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ถัดไปค่ะภายในเดี๋ยวน้องอุ้มสิพาท่านผู้ชมนะคะ ไปเยี่ยมชมภายในที่เปลี่ยนไปนะคะ สเต็ปแรกเลยนะจ๊ะที่เราเห็นนะจ๊ะเปิดเข้ามาก็สิเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นเบาะดำนะคะ แล้วก็เดินด้ายตะเข็บด้วยสีเทาเข้มค่ะผู้ชมค่ะ เดี๋ยวน้องอุ้มขออนุญาตพาท่านผู้ชมนะคะ เข้าไปนั่งข้างในค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะคะ ว่าภายในที่มันเปลี่ยนไปเนาะเป็นอันใดแน่นะคะ เริ่มที่พวงมาลัยในรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้จะเป็นหุ้มหนังสีเทาเข้ม เดินด้ายด้วยสีเทาเช่นเดียวกันนะคะ และสิ่งที่เพิ่มเข้ามานะจ๊ะ เป็นคอนโซลค่ะคุณผู้ชมค่ะคอนโซลสีเทาเข้มเช่นกันค่ะ แล้วก็เดินด้ายด้วยตะเข็บสีเทานะจ๊ะ แล้วก็ตรงขั้นเกียร์ค่ะ หัวเกียร์นะคะ ที่เปลี่ยนไปเนาะก็คือหุ้มสีเทาเข้มเช่นเดียวกันจ้า แล้วก็รุ่นนี้ค่ะ มีความพิเศษที่เพิ่มเข้ามานะคะจะเห็นได้ว่าตรงคอนโซลกลางตรงเกียร์นี่เขาจะเขียนไว้ว่าเป็นรุ่น Sportech จ้าคุณผู้ชมค่ะ ภายในก็หมดแล้วนะคะบ่มีหยังที่เปลี่ยนมากเนาะกับประมาณนี้เดี๋ยวอุ้มจะพาคุณผู้ชมไปเบิ่งด้านหลังต่อเลยจ้ะไปจ้าไปไปไป ต่อกันที่ด้านหลังเลยนะคะ กันชนท้ายของเฮานี่ค่ะ ก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเช่นเคยค่ะ แล้วก็ตกแต่งด้วยลิ่นนะคะ ลิ่นเป็นสีเงินเหมือนกันค่ะ กับด้านหน้าเนาะเพิ่มความสวยงามนะคะ ที่จะเป็นตัดกับสีรถเนาะจ้าแล้วก็เพิ่มเข้ามาค่ะ เป็นตัว เดี๋ยวเราจะไปพาท่านผู้ชมนะคะ ไปเบิ่งรอบๆตัวรถกันเลยค่ะว่ารถรอบๆคันมีหยังแน่นะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะน้องอุ้มกะขอฝากรุ่นใหม่ล่าสุดของ Almera นะคะ รุ่น Sportech ทั้ง 2 รุ่นนะคะบ่ว่าจะเป็นรุ่น VL และรุ่น V นะคะให้กับท่านผู้ชมนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่อยากจะมีรถสวยๆสักคันไว้ใช้งานค่ะสำหรับรุ่นนี้มีทั้งหมด5สีนะคะบ่ว่าจะเป็นสีเทาดำนะคะ ที่เขาเห็นอยู่นี่สีเทาดำแล้วก็สีดำ สีส้ม สีขาว แล้วก็สีแดงนะคะ ทั้งหมดนี้ค่ะ ส่วนสีเทาดำตอนนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนที่ว่าเป็นราคาสีเพิ่มเข้ามาเพียงแค่5,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็รุ่น